ห้องเก็บของเต็มไปด้วยสิ่งของชิ้นเล็กๆที่แปลกประหลาด หุ่นเชิด กระดานผีถ้วยแก้ว เทปเสียง สมุดไดอารี่ แล้วก็กล่องแหวน ถึงวิกตอเรียที่รัก นี่คือความลับเก็บซ่อนมาตลอดชีวิตของฉัน ในฤดูร้อนปี 1973 ฉันได้ฆ่าหญิงสาวคนหนึ่ง นี่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจ ผู้เด็กๆต้องชอบแน่ <sighs> แย่จัง ไม่มีเจอฟันที่นี่เลย
เยี่ยมเลย สร้างกับดักตรงนี้อีกที่ ตอนนี้รอบๆกระท่อมปลอดภัยแล้ว ทีนี้เอากระดานพวกนี้ไปไว้ที่ด้านทิศตะวันออกของกระท่อม เราต้องใช้กระดานพวกนี้เพื่อปิดทางด้านนั้นด้วย
ให้ตายสิ นี่เธอทำได้ยังไงอะเธอไปเอาเรี่ยวแรงจากไหนมายกของพวกนี้ ด้วยร่างกายที่ผอมเพรียวแบบนั้นนะ
นี่ยังไม่เท่าการฝึกที่ฉันได้รับมาจากฟาวเดชั่นเลยค่ะ Blonney ถ้าเธอเหนื่อยจะนั่งพักก่อนก็ได้ค่ะ ที่เหลือให้ฉันจะจัดการเอง
สาวๆ ฉันเจอของบางอย่างที่ห้องใต้หลังคา ฉันเอาลงมาดู Vertin
Timekeeper
นั่นแอนนี่ เธอปลอดภัย เอ๊ะ อะไรอยู่ข้างหลังเธอน่ะ ไม่เห็นจะรู้เลยว่าไอ้พวกบ้านั่นยังมีอีกเป็นกองทัพอะ
ไม่ นั่นแค่กลุ่ม monster นะ จะเรียกกองทัพก็ได้แหละ
โอ้ยเยี่ยมไปเลยอะแล้วทีนี้พวกเราจะจัดการกับมันยังไงอะพวกเราตายกันหมดแง่
ฉัน วิ่งต่อไป ไม่ไหวแล้ว
เยี่ยมเลยเพราะเธอวางกับดักไว้แล้ว Sonetto
กับดักทำงาน เตรียมตัวเข้าปะทะ